เอาหายไปยัง ห้าเนาะเปิดรถเดียวเนาะ เปิดรถเดียวจบไป สาธุสาธุสาธุ มานับหนึ่งสองไป อันแรกมา โอเคลุ้นนะเนี่ย หนึ่งสองไปเน่เฮ้ย โอ้ยจานอันแรกก็มาเร็วอันแรกก็มาเร็ว โหโล่งเลยโล่งเลยอะแบบมันโล่งเลยอีกสี่อันก็คืออะไรก็ได้เลยนะ โล่งเลยดูดิเพเน่อะไปส่งกันได้นะทุกคน อันที่สองอุ๊ยอุ้ยโอ้โหเอิญว่ะ เอิญว่ะ เพเน่ห้าอันแล้วเนี่ยเกินหน้าเกินตาแล้วเนี่ย เกินหน้าเกินตาแล้วทุกคน อันที่สามนะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้โหไม่กล้าเปิดอันสี่เลยอ่ะกลัวเป็นเพเน่ดิทำไงเนี่ย พอแล้วมั้ง พอละผมว่า อันที่สี่นะอันที่สี่นะ ไอ้โอ้ยทีรอดไป อันนี้ห้าอันนี้ห้า อันนี้ห้าอันนี้ห้าหนึ่งสองสามโอ้ยทีโหไม่มาซ้ำกันเลยนะพี่เพเน่เพเน่เพเน่เนาะโอ้ยต้นทุนผมจะบอกว่า